สวัสดีครับ ปัจจุบันเนี่ยมีโรคเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดมากมายหลายชนิดเลยนะครับ เช่น โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวานซึ่งจะทำให้หลอดเลือดเสื่อม ทำให้เบาหวานเนี่ยมันขึ้นตา เบาหวานลงไต โรคไตวายเรื้อรัง โรคหลอดเลือดส่วนปลายต่างๆนะครับ รวมไปถึงโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยเช่นกัน นี่โรคเหล่านี้เนี่ยหลายคนเวลาเป็นขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ มันก็จะทำได้แค่รักษาประคับประคอง บางครั้งอาการก็ไม่ดีขึ้น แต่มีแต่แย่ลง มันจะมีวิธีอะไรไหมที่สามารถที่จะแก้ไขโรคเหล่านี้ให้มันดีขึ้นได้ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงวิธีการรักษาวิธีหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่ยา มันไม่ใช่การผ่าตัด มันไม่ใช่การรักษาด้วยธรรมชาติ ไม่ใช่การออกกำลังกาย ไม่ใช่อาหารเสริม ไม่ใช่วิตามิน แต่มันคือวิธีที่เราเรียกว่า อี อี ซี พี นะครับ วิธีนี้ชื่อเต็มมันคือ Enhanced External Counter Pulsation นะครับ มันคืออะไร วันนี้ผมจะได้เล่าให้ทุกคนฟังกันเลยนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ โรคต่างๆที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้เนี่ยมันมีพื้นฐานมาจากเส้นเลือดทั้งนั้นเลยนะครับ เช่นโรคหลอดเลือดหัวใจ ถ้ามันตีบตันไปเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจก็เราของเราก็จะขาดเลือด อาจจะทำงานไม่ได้เกิดหัวใจวาย เกิดหัวใจวายฉับพลันหรือเป็นแบบเรื้อรังก็ได้ ทำให้มีอาการเหนื่อยเรื้อรังมีอาการแน่นหน้าอกบ่อยๆนะครับ บางครั้งทำให้หัวใจเต้นผิดปกติขึ้นมาฉับพลันนำไปสู่การเสียชีวิตได้ เส้นเลือดสมองมันตีบตันไปเกิดอะไรขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเกิดสโตรกนะครับ ทำให้เรามีอาการอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนะครับ บางทีตาบอดไปนะครับ พูดไม่ชัด ความจำมีปัญหา แล้วพอเป็นขึ้นมาทีนึงเนี่ย หลายคนที่มีญาติหรือบางคนเคยเป็นซะเอง ก็คงจะรู้ว่าบางคนไม่หาย บางคนหาย บางคนหายแล้วแต่ยังมีปัญหาเรื่องอัมพฤกษ์อยู่ และมันก็ไม่ได้หายไปไหน ถึงแม้ว่าเราจะไปรักษายังไงมันก็ไม่ดีขึ้น โรคหลอดเลือดส่วนปลายที่เราเรียกว่า peripheral arterial disease นะครับ โรคนี้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงขาเนี่ยมันตีบ แล้วเวลาที่เราเดินมากๆ มันจะมีอาการปวดขานะครับ ต้องหยุดพักมันถึงจะดีขึ้น เดินใหม่ก็ปวดใหม่เลยนะครับ ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น นี่มันอันตรายขนาดนี้ เดี๋ยวนี้ยังมีโรคเบาหวานซึ่งหลายคนเป็นกันนะครับ เบาหวานเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไป ภาวะที่มีน้ำตาลสูงในเลือดนานๆ มันจะก่อให้เกิดการอักเสบ แล้วก็เซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยจะทำงานไม่ได้นะครับ ทำให้อวัยวะต่างๆเนี่ยมันเสียไป เพราะว่าอวัยวะเหล่านั้นมีความจำเป็นจะต้องใช้เลือดไปเลี้ยง แต่ทีนี้พอเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงมันเสียแล้วก็เกิดปัญหานะครับ เบาหวานทำให้เกิดโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจ แต่แค่นั้นไม่พอครับ เบาหวานมันขึ้นตาได้ถูกไหมฮะ คนที่เป็นเบาหวานขึ้นตาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าบางทีมันไม่หายอ่ะ ตามันบอดไปเลยนะครับ หรือมันลงไปไตเลย ไตก็เสียไปเลยนะครับ ถูกไหม คนที่เป็นไตวายเรื้อรังอ่ะมีเห็นส่งคำถามมาถามผมหลายครั้งว่าเอ๊ะทำยังไงให้มันดีขึ้นนะ บางทีมันเกี่ยวข้องกับโรคของหลอดเลือดที่เป็นเบาหวานนี่แหละ หรือบางคนก็เป็นเพราะว่าความดันสูงที่มันเป็นมานานๆทำให้หลอดเลือดมันเสีย ไตก็จะมีปัญหา นะครับ คนที่เป็นลองโควิดนะครับ บางทีมีอาการ brain fog คิดอะไรไม่ออกนะครับ พวกนี้บางครั้งเกี่ยวข้องกับระบบเลือดที่ไปเลี้ยงสมองด้วย นะฮะ หรือในผู้ชายหลายๆคนที่มีปัญหาเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นะครับ erectile dysfunction หรือ อี ดี ภาวะนี้ก็พบว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับหลอดเลือดเช่นกันนะฮะ วันนี้เนี่ย ผมอยากจะอธิบายวิธีการรักษาที่เราเรียกว่า อี อี ซี พี ให้ฟังว่ามันคืออะไรนะครับ อี อี ซี พี เนี่ย การทำงานของเขาก็คือมันจะมีตัวเครื่องที่เอาไว้บีบนะครับ เป็น เป็นเหมือนกับที่เราใส่วัดความดันโลหิตเวลาที่เราไปโรงพยาบาลนะ มันจะเป็นเครื่องบีบอย่างนั้นนะ เป็นเครื่องมารัดนะครับ ตามบริเวณต่างๆ คือเครื่องนี้มันจะรัดที่น่องของเรานะครับ จนถึงต้นขาแล้วตรงบริเวณก้นนะครับ วิธีในการทำงานของมันก็คือมันจะมีการ ตรวจ คลื่นหัวใจของเรานะครับ ดูว่าหัวใจของเราบีบตัวและคลายตัวเวลาไหน เวลาที่หัวใจเราคลายตัวปุ๊บเนี่ย เครื่องนี้มันจะมีการบีบนะครับ บีบตั้งแต่ตรงน่อง ตรง ตรง ขาเราตรงน่องไล่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงขั้น ตรงต้นขานะครับ แล้วเวลาหัวใจเรากำลังจะบีบตัวปุ๊บเนี่ยนะครับ กำลังจะบีบตัวปุ๊บ ไอ้พวกนี้มันจะคลายตัวออกหมดเลยนะครับ อ่า แล้วมันจะทำอย่างเงี้ยอยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ หนึ่งชั่วโมงเต็มนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายเวลาเราทำพวกนี้คืออะไรนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเวลาช่วงที่หัวใจมันคลายตัวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นช่วงที่เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้เยอะที่สุด ดังนั้นเนี่ยไอ้เครื่องตัวนี้มันจะมีการบีบไล่เลือดจากที่ขา กลับมาสู่หัวใจให้มากที่สุด ก็จะทำให้หัวใจของเราเนี่ยได้รับเลือดมากอย่างเพียงพอนะครับ อ่า มากเพียงพอ นะนี่เป็นกรณีของเลือดแดงนะ เลือดแดงมันก็จะไหลกลับไปที่หัวใจหรือ coronary artery นะครับ ไปเลี้ยงหัวใจได้เพียงพอ แต่ไม่แค่นั้นครับ ในขาของเรามีเส้นเลือดดำด้วยไหมครับ การที่ไอ้เครื่องนี้มันบีบๆเนี่ย มันจะเอา น้ำเลือดในเส้นเลือดดำเนี่ยกลับสู่หัวใจนะครับ กลับสู่ยังไงนะครับ เส้นเลือดดำที่ขา มันจะไปเส้นเลือดดำที่ท้อง และนำไปสู่หัวใจห้องขวานะครับ นำไปสู่ปอด แลกเปลี่ยนออกซิเจน กลับมาสู่หัวใจห้องซ้าย นะ การที่มันมีเลือดกลับไปที่หัวใจมากขึ้นแบบนี้ จะทำให้หัวใจมีกำลังปั๊มเลือดออกไปได้มากขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หัวใจเนี่ยได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นนะครับมีแรงบีบที่ดีมากขึ้น นะทำให้หลอดเลือดตรงหัวใจมันแข็งแรงแล้วก็มีนะครับเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้เพียงพอมากขึ้น แต่แค่นี้หลายๆคนก็อาจจะบอกเอ๊ะอย่างนี้มันก็ช่วยเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอย่างเดียวสิ เมื่อกี้ที่เราเล่าเกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดตั้งหลายอย่างเนี่ย มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับตรงนี้ เกี่ยวครับเกี่ยวยังไงบ้างอ่าอย่างแรกเลยครับหัวใจของเราเนี่ย เวลาที่เราปั๊มเลือดออกไปนะครับ นะ ถ้าเรามีแรงปั๊มมากขึ้นเนี่ยอวัยวะต่างๆจะได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน อันที่สองในขณะที่คุณกำลังทำไอ้เครื่อง อี อี ซี พี อยู่เนี่ยนะครับมันจะมี shear stress shear stress ก็คือเลือดเนี่ยมันจะวิ่งเร็วมากขึ้นในขณะที่เครื่องมันทำงานนะครับการที่มันมีความไว นะครับสมมุติตรงนี้เป็นผนังหลอดเลือดตรงนี้เป็นเลือดที่วิ่งนะครับถ้าเลือดมันวิ่งเร็วขึ้นนะ มันมีการเสียดสีกับผนังหลอดเลือดอันนี้เราเรียกว่า shear stress การที่เกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือมันจะสามารถลดการอักเสบของหลอดเลือดได้ นะครับทำให้เกิดการสร้างสารไนตริกออกไซด์ซึ่งเป็นสารที่ทำให้เส้นเลือดมันขยายตัว สารตัวนี้ไม่ใช่แค่ให้เส้นเลือดขยายตัวนะครับมันยังทำให้เส้นเลือดฝอยเล็กๆเนี่ยที่ไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆเปิดตัวมากขึ้น และมันยังไปกระตุ้นสารที่ทำให้หลอดเลือดของเรามีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับเช่นสารที่ชื่อว่า วี อี จี เอฟ Vascular Endothelial Growth Factor นะครับพวกนี้เนี่ยมันจะทำให้เส้นเลือดส่วนปลายเนี่ยมีการแตกแขนงเพิ่มมากขึ้นนะครับแตกแขนงแล้วก็ขยายขนาดเพิ่มมากขึ้นมันทำให้อวัยวะส่วนนั้นเนี่ยได้รับเลือดมากขึ้นนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณไปที่เมืองเมืองหนึ่งแล้วมีถนนอยู่เส้นเดียวนะครับนะมีถนนอยู่เส้นเดียวกันจะเดินทางไปทำที่ต่างๆมันก็จะลำบากมากขึ้นแต่คุณลองคิดดูถ้าเกิดคุณเดินไปถึง ปลายทางแล้วมันมีถนนแตกไปเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยครับโอกาสที่คุณจะเดินทางไปตามที่ต่างๆเนี่ยง่ายขึ้น นี่ก็เหมือนกันนะครับ อี อี ซี พี เนี่ยมันจะสามารถที่จะทำให้มีการแตกแขนงของหลอดเลือดนะครับหรือภาษาทางการแพทย์เราจะเรียกว่า angiogenesis นะครับมีการเพิ่ม นะครับเส้นเลือดแดง angiogenesis คือการสร้างเส้นเลือดแดงเพิ่มขึ้น เส้นเลือดแดงเหล่านี้เราจะเรียกว่า collateral circulation นะครับคือเป็นแขนงที่เข้ามาเสริมการเดินเลือดหลักของเรานะครับอ่าดังนั้นอวัยวะต่างๆของเราจะมีเลือดไปเลี้ยงได้ง่ายมากขึ้นเนื่องจากมีปริมาณเส้นเลือดแดงที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีการขยายขนาดของเส้นเลือดแดงทำให้เลือดมันไหลเวียนได้ง่ายขึ้นนะนี่คือกลไกหลักของการ ทำ อี อี ซี พี นะ ทีนี้ ไอ้การทำทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันตอนแรกเนี่ยเขาเอามาใช้กับโรคหลอดเลือดหัวใจก่อนต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับปัจจุบันการทำ อี อี ซี พี มีข้อบ่งชี้ข้อเดียวหลักๆเลยนะครับคือเพื่อหัวใจ เพื่อหัวใจอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้คือการรักษาหลักที่มีการที่มีการวิจัยมานานนะฮะโดย เวลาเราทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เป้าหมายหลักของเรานะฮะคือในคนที่มีเส้นเลือดหัวใจตีบแล้วมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกบ่อยๆที่เราเรียกว่า angina นะครับ ซึ่ง ใช้ยาแล้วก็ไม่ได้ผลหรือบางครั้งไม่สามารถที่จะใส่สวนหัวใจแล้วไปใส่สเตนต์ได้ หรือไม่สามารถผ่าตัดได้ หรือบางทีใส่สเตนต์แล้วยังมีอาการอยู่คนเหล่านี้แหละครับที่จะเหมาะสำหรับทำ อี อี ซี พี อย่างไรก็ตามในคนที่มีโรคหัวใจทั่วไปถ้าสมมุติสามารถที่จะผ่าตัดได้ หรือสามารถที่จะใส่ขดลวดสเตนต์เข้าไปทางหลอดเลือดได้การรักษาแบบนั้นคือการรักษาหลักไม่ใช่ให้เราเริ่มจาก อี อี ซี พี ก่อนแต่ต้องเริ่มจากสิ่งเหล่านั้นก่อนนะครับ อ่าทีนี้ ในคนที่เป็นโรคหัวใจพวกนี้เนี่ยถามว่าถ้าเราทำ อี อี ซี พี แล้วนะครับ อาการมันจะดีขึ้นประมาณเท่าไหร่ เขาพบว่าประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไข้ที่มีอาการแน่นหน้าอกบ่อยๆทำอะไรก็ไม่ได้เลยเหนื่อยง่ายเนี่ยมันจะดีขึ้นครับดีขึ้นใน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นี่เจ๋งขนาดนั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็คงจะมีคำถามแล้วเอ๊ะแล้วเครื่อง อี อี ซี พี เนี่ยมันต้องทำไปนานเท่าไหร่ นะ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับในหนึ่งครั้งที่เราทำเนี่ยจะทำทั้งหมดหนึ่งชั่วโมงนะครับ ในหนึ่งสัปดาห์ทำห้าวันติดต่อกัน ทั้งหมดเจ็ดสัปดาห์นั่นหมายความว่าจะต้องทำอย่างนี้ทั้งหมดสามสิบห้าครั้ง อย่างไรก็ตามบางคนอาจจะทำน้อยกว่านี้หรือบางคนอาจจะทำมากกว่านี้ก็ได้ขึ้นอยู่กับการตอบสนองของแต่ละคนนะครับนี่คือการทำ อี อี ซี พี แล้วมันมีกรณีไหนบ้างที่เราทำไม่ได้ล่ะ มีเหมือนกันครับ อันแรกนะฮะ หัวใจของเขาจะต้องเป็นการเต้นที่ปกติ นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกเครื่องเนี่ยมันจะต้องตรวจเซนส์เลยนะครับว่า เฮ้ยหัวใจเรากำลังจะบีบตัวหรือกำลังจะคลายตัวเมื่อไหร่เครื่องมันจะได้ทำงานให้ตรงกับจังหวะของหัวใจแต่ถ้าจังหวะของหัวใจเราเต้นมั่วๆอย่างเงี้ยเช่นเราเป็นโรคที่เราเรียกว่า atrial fibrillation หรือหัวใจสั่นพริ้วเดี๋ยวมันเต้นเดี๋ยวมันไม่เต้นเดี๋ยวมันหยุดเดี๋ยวมันค้างเดี๋ยวมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่สามารถทำวิธีนี้ได้ดังนั้นคนไหนที่เป็น atrial fibrillation ที่มันเป็นตลอดเวลาเนี่ยไม่สามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นเป็นหายๆอันนี้อาจจะพอทำได้ในบางกรณีนะ อันที่สองที่ทำไม่ได้คือคนที่มีลิ่มเลือดอุดตันอยู่ในเส้นเลือดดำที่ขาอันนี้ทำไม่ได้นะครับหรือที่เราเรียกว่าภาวะ ดี วี ที Deep Vein Thrombosis ที่ขาทำไม่ได้เพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสบีบเอาลิ่มเลือดเนี่ย หลุดปุ๊บไปเส้นเลือดที่ท้องเข้าไปที่หัวใจบีบออกไปปอดอุดตันที่ปอดเสียชีวิตทันทีนะอันนี้ทำไม่ได้นะครับ อันที่สามคนที่มีโรคลิ้นหัวใจแบบรุนแรงอันนี้ก็ทำไม่ได้เช่นกัน อันที่สี่คนที่มีความดันโลหิตสูงที่ยังคุมอาการไม่ได้เหตุผลเพราะว่าในขณะที่คุณกำลังทำไอ้เครื่อง อี อี ซี พี อยู่นี้ มันอาจจะทำให้ความดันของคุณขึ้นหรือลงก็ได้แล้วแต่คนนะครับบางคนความดันสูงขึ้นบางคนความดันต่ำลงนะครับดังนั้นคนที่มีความดันสูงที่คุมอาการไม่ได้คุมความดันยังไม่ได้ก็ยังไม่สามารถที่จะทำไอ้เครื่องตัวนี้ได้นะครับ ดังนั้นต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาก่อนว่าของคุณคุมได้หรือยังนะฮะ ต่อมาคือ คนที่มีสิ่งต่อไปนี้นะฮะก็ไม่สามารถทำได้นะอ่าอันนี้เป็นหลักอันสุดท้ายก็คือคนที่มีเส้นเลือดที่ขาเนี่ยมันตีบมากเลย นะตีบหลอดเลือดส่วนปลายตีบมากๆพวกนี้นะฮะการทำเนี่ยอาจจะทำให้เลือดไปเลี้ยงส่วนปลายขาไม่เพียงพอก็ได้นะครับอย่างไรก็ตามถ้ามันตีบไม่มากเนี่ยยังสามารถพอจะทำได้แล้วก็อาจจะช่วยเรื่องของการเดินเลือดไปที่ขาด้วยเช่นกันถ้าตีบมากทำไม่ได้ถ้าตีบพอประมาณอาจจะทำได้นะครับดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดส่วนปลายเนี่ยอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอที่รักษานิดนึงว่าของคุณสามารถทำได้หรือไม่นะครับ ผลข้างเคียงของการทำ อี อี ซี พี มีไหมมีครับคืออะไร อันแรกนะครับเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าความดันของเราอาจจะขึ้นขึ้นลงลงในขณะที่ทำได้ดังนั้นในคนที่มีความดันโลหิตสูงเนี่ยทำแล้วมันถ้ามันสูงขึ้นเนี่ยต้องหยุดทำนะทำไม่ได้ อันที่สองแน่นอนโดนบีบที่ขาบางคนมันเจ็บนะก็จะมีอาการเจ็บอาการปวดหรืออาการบวมได้เล็กน้อยแต่ก็มีอยู่แค่นั้นครับไม่มีอาการอย่างอื่นที่น่าเป็นห่วงนะฮะนี่คืออาการหลักๆนะของมัน แล้วหลังจากนี้แหละถ้าเราทำแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีประโยชน์อะไรมากกว่านี้ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าประโยชน์อันแรกที่ทำได้ก็คือเรื่องของหลอดเลือดหัวใจอันนี้เป็นหลักเลยนะครับเป็นหลักแล้วก็มีงานวิจัยงานศึกษายืนยันแต่ประโยชน์อย่างอื่นที่อาจจะพอได้ อาจจะต้องรองานวิจัยในอนาคตเพียงแต่ปัจจุบันเนี่ยมีคนพยายามทำการทดลองกับอย่างอื่นที่อาจจะมีประโยชน์ในอนาคตดังนั้น สิ่งต่อไปนี้ที่ผมจะพูดต่อจากโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ย ถ้าคุณหมอของคุณเขาเสนอวิธีนั้นมาหรือถ้าโรงพยาบาลมีแพ็กเกจให้คุณทำแล้วคุณตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณจะทำไหมแล้วล่ะเพราะว่าข้อแรกนะฮะประกันอาจจะไม่จ่ายเนื่องจากว่ามันไม่ใช่การรักษาหลัก นะครับ อันที่สองคือปัจจุบันข้อมูลยังไม่ชัดเจนจำเป็นจะต้องรอข้อมูลในอนาคตต่อออกมาเพิ่มเพื่อที่จะบอกว่าใช้ได้ไม่ได้แต่มันมีแนวโน้มว่ามันอาจจะได้ผลบ้างนะครับสิ่งเหล่านั้นก็คือข้อแรก ถ้าคุณไม่เกี่ยวข้องกับโรคหลอดเลือดหัวใจคุณมีโรคหัวใจวาย นะครับอาจจะพอได้นะ คนที่มีสโตรกเพื่อทำ rehab นะครับนะคนที่มีอัมพาตครึ่งซีกแล้วต้องการทำ rehab ก็กฎเกณฑ์ของการทำเนี่ยมันจะทำให้มีการขยายของเส้นเลือดนะครับมีสร้างเส้นเลือดใหม่ดังนั้นอาจจะไปช่วยเรื่องของสมองของเราให้ได้รับเลือดเพิ่มมากขึ้นได้นะครับ คนที่มีเบาหวานนะเบาหวานขึ้นตาลงไตอะไรก็แล้วแต่การทำ อี อี ซี พี อาจจะไปช่วยทำให้มีการไปเสริมเลือดที่ไปเลี้ยงตามบริเวณต่างๆเหล่านั้นเพิ่มขึ้นทำให้อวัยวะต่างๆเหล่านั้นทำงานได้ดีขึ้นก็ได้ คนที่มีลองโควิดก็อาจจะได้ คนที่มี erectile dysfunction หรือมีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของอวัยวะเพศนะครับทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศพวกนี้นะครับก็อาจจะมีส่วนช่วยได้เหมือนกันนะครับ ไตวายเรื้อรังหรือหลอดเลือดส่วนปลายทำงานไม่ได้นะครับพวกนี้ ก็มีส่วนช่วย หรือคนที่ต้องการทำ อันที่เราเรียกว่า cardiac rehab นะครับ cardiac rehab cardiac แปลว่าหัวใจ rehabilitation ก็คือการฟื้นฟูหัวใจในคนที่มีอาการเหนื่อยง่ายที่เกี่ยวข้องกับหัวใจจากการตรวจนะหัวใจทำงานได้ไม่ค่อยดี หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ การทำแบบนี้อาจจะพอช่วยได้ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะพอมีคนเริ่มคิดว่าจะเอามาใช้ก็คือภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า deconditioning นะครับ deconditioning หรือภาวะที่เราไม่ได้ใช้ร่างกายเรานานๆ เช่น เรานอนอยู่กับเตียงนานๆ เราป่วยมาเดือนหนึ่งเรานอนอยู่ในโรงพยาบาลไม่ได้ทำอะไรเลย พวกนี้เนี่ยครั้งแรกที่เขาออกมาเดินใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีแรงเลยนะครับ กล้ามเนื้อทำงานไม่ได้นะครับ มีการฝ่อไป ทีนี้ก็มีคนคิดว่าถ้าเราจะสามารถทำ อี อี ซี พี ให้คนเหล่านี้มีเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อได้มากขึ้นเนี่ย เออมันอาจจะช่วยก็ได้นะนะครับ ก็มีคนคิดอย่างนี้เหมือนกัน แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ บอกไปก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่การรักษามาตรฐาน มันยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจน ถ้าท่านจะทำข้อแรกท่านต้องมีเงินพอนะครับ ต้องมีเงินพอ ต้องไม่มีผลที่เมื่อกี้บอกว่าห้ามทำเช่นหัวใจเต้นผิดปกติตลอดเวลานะครับ เป็นความดันสูงที่ควบคุมไม่ได้นะฮะ หลอดเลือดส่วนปลายชนิดแบบรุนแรงนะครับ หรือมีโรคหลอดลิ้นหัวใจที่มันตีบตันมากๆนะครับ หรือว่าแย่มากๆเนี่ยทำไม่ได้นะครับ หรือมีเลือดเส้นเลือดในขาเนี่ยมันมีลิ่มเลือดอุดตันนี่ทำไม่ได้นะครับ มีเงินทำไม่ได้ และต้องเข้าใจก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการรักษาที่ยังต้องรอข้อมูลในอนาคต หมายความว่าคุณอาจจะทำแล้วมันไม่ได้ผลอะไรเลยก็ได้ อาจจะเสียเงินฟรีก็ได้นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะทำคุณก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นวันนี้เนี่ยผมก็มาเล่าเรื่อง อี อี ซี พี หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกๆคนนะใครไม่เคยรู้จักการรักษาประเภทนี้อ่ะก็ลองสอบถามคุณหมอที่ดูแลรักษาโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคของหลอดเลือดหัวใจและบางกรณีเนี่ยมันผ่าตัดไม่ได้นะครับ ผ่าตัดไม่ได้ก็อาจจะเป็นทางเลือกของคุณทางหนึ่งนะครับที่จะทำให้อาการของคุณดีขึ้น อาอาจจะมีภาวะที่ใส่สเตนต์ไปแล้วมันยังเป็นอาการอยู่กินยาแล้วก็ยังเป็นอาการอยู่ทำยังไงนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับหรือบางกรณีที่แก่มากแล้วแล้วแบบไม่อยากจะไปทำสเตนต์ไม่อยากจะไปสวนหัวใจไม่อยากจะไปทำอะไรทั้งสิ้นเลยเพราะว่ากลัวผลข้างเคียงไอ้นี่แหละครับก็มีผลข้างเคียงที่ต่ำกว่าไอ้การรักษาประเภทอื่นแล้วคุณอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นทางเลือกให้ก็ได้นะครับ โอเควันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมาได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ